พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ก็คือเรื่องของค่าเหยียบแผ่นดินนะครับไปฟังเสียงผู้ประกอบการบ้างนะครับผู้ประกอบการทัวร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเห็นด้วยกับการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินที่จะเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้แต่ช่วงนี้อยากให้รัฐบาลเนี่ยชี้แจงมาตรการจัดเก็บที่ชัดเจนพร้อมเร่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าใจครับ จากการที่ครม.เห็นชอบให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือค่าเหยียบแผ่นดินที่จะมีผลในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบการท่องเที่ยวโดยนายสงชัยมุ่งประสิทธิ์ชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและเจ้าของบริษัท New Asia Tour เปิดเผยว่าส่วนตัวเห็นด้วยกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวนะครับเพราะมองว่าเป็นผลดีมากกว่าผลเสียช่วงแรกอาจจะมีผลกระทบบ้าง ส่วนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เข้าใจแต่เชื่อว่าจะเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับเนื่องจากเรามีพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ที่นักท่องเที่ยวที่มากับบริษัททัวร์นำเที่ยวต้องซื้อประกันอุบัติเหตุในกรณีเสียชีวิตจ่ายหนึ่งล้านบาทกรณีบาดเจ็บสาหัสจ่ายค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน บาทซึ่งเป็นแนวทางที่ถือปฏิบัติกันมาแสนนานแล้วและก็นักท่องเที่ยวที่มากับกรุ๊ปทัวร์ก็ไม่ปฏิเสธในการซื้อประกันอุบัติเหตุครับ
แต่สำหรับกรณีนักท่องเที่ยวที่มาส่วนตัวไม่ได้ซื้อประกันไว้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ต้องรักษาตัวในประเทศไทย รัฐบาลต้องรับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายให้ ดังนั้นการจัดเก็บธรรมเนียมค่าเหยียบแผ่นดิน ก็จะช่วยรัฐบาลได้นำเงินส่วนนี้เนี่ยมาดูแลแล้วก็สร้างเอ่อเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับขณะเดียวกันอยากให้นำเงินที่จัดเก็บได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับจังหวัด
ครับ
เพื่อเป็นกองทุนบริหารจัดการงานด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอย่างไรก็ตามอยากให้ชะลอเลื่อนเวลาการจัดเก็บค่าธรรมเนียมออกไปสักประมาณต้นปีหน้า และอยากใช้เวลาช่วงนี้ในการเร่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้าใจถึงนโยบายดังกล่าว เพราะขณะนี้นักท่องเที่ยวบางส่วนยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน เช่นกรณีซื้อประกันอุบัติเหตุกับบริษัททัวร์แล้ว จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศอีกหรือไม่ รวมถึงเรื่องของรายละเอียดการคุ้มครองด้วยทั้งนี้ถ้ามีความเข้าใจตรงกัน ก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวพร้อมที่จะจ่ายอย่างแน่นอน และก็สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ ก็คือวิธีการจัดเก็บการจ่ายค่าธรรมเนียม เนื่องจากที่ด่านสะเดาและด่านปาดังเบซา นักท่องเที่ยวจะมารอตั้งแต่ตีห้า โดยเฉพาะยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ยเขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับหากเจ้าหน้าที่ไม่มีการวางแผนรองรับดีๆ
ครับ
เกรงว่าจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น
ผมมองว่าใหม่ๆเนี่ยนะมันอาจจะมีผลกระทบบ้างในส่วนคนที่นักท่องในส่วนที่ว่าเออเรายังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราไปมามองถึง เอ่อเชิงลึกแล้วเรามองถึงนโยบายแล้วเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยเท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยมันมีผลดีมากกว่าผลเสีย ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะต้อง ตั้งทีมขึ้นมาเลยในการประชาสัมพันธ์สาเหตุที่ สาเหตุที่เราเก็บตรงนี้ เมื่อเราเก็บตรงนี้เราเราได้เงินตรงนี้เราเอาไปใช้อะไรบ้าง และประโยชน์ที่ประเทศได้อะไรบ้าง ประโยชน์ที่คุณได้อะไรบ้าง ประโยชน์ที่นักท่องเที่ยวได้อะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้มันจะต้องอธิบายให้เข้าใจ ในขณะเดียวกัน โครงการตรงนี้มันก็จะต้องไปสื่อไปถึงต่างประเทศด้วย เพื่อให้ทททที่ต่างประเทศที่มีอยู่ใช่ไหมครับ ให้เขาไปประชุมปรึกษาหารือกันในกลุ่มของเขา จะได้เข้าใจกันตรงกัน
สำหรับอัตราจัดเก็บค่าธรรมเนียมแบ่งออกเป็นช่องทางอากาศ สามร้อย บาทต่อคนนะครับ ส่วนทางบกและทางน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน โดยจะมีการยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ที่เดินทางมาทางเพื่อการทูตกงสุลหรือเป็นการปฏิบัติราชการนะครับ ผู้ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพในประเทศไทย หรือหนังสือเดินทางให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นการเฉพาะที่กระทรวงแรงงานกำหนด ผู้ที่มีการแวะระหว่างการเดินทางก่อนถึงจุดหมายปลายทางที่จะเปลี่ยนสายการบินหรือเที่ยวบิน โดยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเทอร์มินอลที่กำหนดครับ และไม่ต้องผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศ ที่แวะพักอย่างเป็นทางการ ทารกและเด็กอายุไม่เกิน สอง ปี และบุคคลที่อื่นที่คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติกำหนดนะครับ ทางนี้ได้ให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นผู้ตรวจสอบหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียม เพื่อประกอบการพิจารณาอนุญาตเข้าเมืองนะครับ ซึ่งขณะนี้กระทรวงการท่องเที่ยวอยู่ระหว่างดำเนินการบัญญัติให้จัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย เพื่อใช้บริการและพัฒนาการท่องเที่ยว รวมถึงจัดให้มีประกันภัยแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติในระหว่างเที่ยวภายในประเทศครับ